แฟนบอลแพร่เยอะครับ ถ้าจะมากกว่านี้โค้ชเชียร์เพิ่มหน่อยครับ คนดูเท่าไหร่ แมตช์ในบ้านวันนั้น
ผมว่ามี
เต็มฝั่งตรงข้าม
พันห้าอัพอ่ะพี่เต็มอ่ะครับ
เออ ฝั่งตรงข้ามประมาณสัก
สนามเรามันเล็กครับพี่
พันหนึ่ง
ครับ
นะเพราะอาจารย์น็อกดาวน์ขึ้นมาฝั่ง
ครับใช่
คนดูก็ฝั่ง
ถ้ามีอีกคนก็คนก็ยังอยู่บนสนามสองดูอ่ะพี่
เออ มันเป็นเนินใช่ไหม
มันสนามไอ้เทคโนโลยีราชมงคลดอยสะเก็ดอ่ะคนอยู่บนดอยดูอ่ะ
เออ
ที่สนาม เจ แอล เชียงใหม่อ่ะคือเขาไม่มีพื้นที่เข้ามาแล้วอ่ะครับ
ใช่ใช่ อืมอืม
พื้นที่มันเต็มแล้วอ่ะครับ
รอสักกลางฤดูกาลนะเตะไปเรื่อยๆนะโหแล้วเจอคะแนนบี้กันมาแล้วจะแบบต่อคิวกันดูนะ ภาพนั้นคงเป็นภาพจำแบบของแพร่ไปอีกนานเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเพราะเตะไปใน
ก็ เรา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 เลื่อนชั้นประวัติศาสตร์มาแล้วเรามีสามแต้มประวัติศาสตร์นอกบ้านในบ้านแล้วผมมองว่ามัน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 เป็นอะไรที่พิเศษสุดสำหรับที่นี่แล้วแล้วก็สำหรับตัวผมด้วยครับพี่
เตะไปสองเกมใช่ไหม เออ ครับ อินเสิร์ตทางไปเนี่ยผมถ่ายไปแล้วนะเนี่ยผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็วันนั้นไปสนามห้วยม้านี่แหละ แล้วก็ไปแอบแอบถ่ายไว้นะครับ คือก็ออกจากตัวเมืองไปสักสิบกิโลสิบห้ากิโล แล้วก็เข้าไปทางเอ่อถนนอะไรสักอย่างไม่รู้แหละก็ไม่ไม่ไกลหรอกนะหาง่ายโค้ชหนุ่มครับกับอาจารย์แป๊ะต่อสัญญาจนแขวนสตั๊ดเลยครับ แป๊ะไม่กลับกรุงเทพเหรอครับ
ก็ก็แฟนอยู่เชียงรายครับแฟนแป๊ะเป็นเพื่อนผมเองเรียนโรงเรียนเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เออ อ๋อ ก็ต้องกลับเชียงรายดิ
ก็ผมผมก็จะขออยากจะขอให้นั่นแหละถ้าเป็นโค้ชที่นี่ได้ก็ยาวเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆก็ผมมองว่าอนาคตทีมแพร่จะมีทีมงานที่เข้มแข็งที่เป็นอดีตทีมชาติที่เป็นแบบอย่างที่ดีอะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
พี่แป๊ะพี่หนอนอาจารย์จูเงี้ยผมมองว่าทุกคนมันเป็นถือว่าเป็นคนที่บุคลากรที่มีคุณภาพในอนาคตหมดนะครับพี่
อืม ครับ โหต้องไป
แล้วก็พวกนี้ก็มี
Thaileague อีกเยอะต้องใช้ใช้คนอีกเยอะ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็มีเรามี connection เรามีความเป็นพี่น้องเรามีเพื่อนฝูงผมว่าทีมยังไงมันก็แข็งแกร่งครับแล้วเราอยู่กันอบอุ่นเราไม่มีที่นี่ผู้ใหญ่หรือการบริหารจัดการที่นี่ไม่มีโกงใครไม่มีเอารัดเอาเปรียบใครนะครับต้องต้องให้เครดิตการบริหารจัดการของของแพร่ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ
ครับ อืม ครับ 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 สนับสนุนโค้ชหนุ่มยาวๆครับ จากคนแพร่จากคุณเคนโดนะครับ เสริมตัวรุกประคับปีกบวกหลัง คุณไกด์ไกด์ก็กองหน้าหนึ่งตัวนะ ที่จะต้องหาเข้ามาแทนอาทิตย์พีรบันนะครับ
ครับ
กองหลังก็สามารถบรรยาใช่ไหม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาใครนะครับ สโมสรอยากให้สโมสรเพิ่มความจุสนามครับ เพราะผลงานดีแฟนบอลเข้าล้นสนามแน่ ก็เหลือหลังประตูใช่ไหม สองข้าง
ครับก็ก็มีมีแผนเพราะว่า เพิ่งโดนพายุไปเละเทะหมดเลยพี่
เออเนี่ยเนี่ยครับในภาพเนี่ยครับก็อินเสิร์ตให้ดูก็มันจะมีพื้นที่อยู่
ก็ตอนนี้เราวางแผนงบประมาณรอให้ รอให้มรสุมพ้นไปสักนิดนึง แล้วเราจะเนรมิตขึ้นมาอย่างสวยงามแน่นอนครับ
ครับ อืม ยังสร้างได้เยอะครับ แต่ตอนนี้มากันให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับ
มาให้เต็มก่อนอยากให้มากันแน่นๆ
เออ ครับ
เวลาเล่นในบ้านมาให้กำลังใจนะครับมีมันมีทั้งชาวแพร่มีทั้ง คือทีมต้องบอกว่าเขาทำ Football เพื่อชาวแพร่จริงๆเขาทำเพื่อให้คนแพร่รักสามัคคีกัน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ผู้ใหญ่ผู้บริหารมันเป็นนโยบายหรือเป็นปรัชญาของของแม่เลี้ยงติ๊กนะครับท่านสสสิริวัลปราศจากศัตรูเรื่องการ
ครับ อืม ครับ
เรื่องการ แพร่สามัคคีความภาคภูมิใจของชาวแพร่
อืม
สโมสรแห่งนี้จะทำให้คนแพร่ภูมิใจอะไรต่างๆที่มันเป็นปรัชญาหลักๆของจังหวัด
ครับ
ให้สโมสรมีความรักความใคร่กัน ผู้ใหญ่เขาพอใจแล้วนะครับ
ครับ
มีความสุขแล้วนะครับ
ก็แพร่ก็ทำบอลมาสิบกว่าปีแล้วนะ ถ้าเข้ามาในระบบอาชีพถูกต้องไหมต้องสองพันสิบสองพันอะไรพวกเนี้ยที่มีลีกภูมิภาคนะครับ
ครับ ก็ ปีนี้ก็ขึ้นมาเป็นระบบ
โอ้
Official Timeline จริงๆครับ
อ่า ครับก็ถือว่าผู้ใหญ่รักจริงๆนะครับไม่รักทำไม่ได้นะ <laughs> สิบกว่าปีนะครับ เสียเงินไปทุกปี
โกบอกว่าเขาโกปี้บอกว่ามีแต่คนถามว่าจะขึ้นต่ออีกไหมโกก็ถามโค้ชอย่างเดียวโกบอกงี้ครับ
อ่า เออ เออ <laughs> จริงจริง เสียดายนัดแรกกับเสียดาย
โกบอกว่าถ้าโค้ช ก็ไหวแม่บอกถ้าโค้ชไหวแม่ก็ไหว
เออเออ